สวัสดีครับ พบกับผมครับ Kru Thong-sa อะไรก็ได้ง่ายๆ ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตการผูกเชือกชิงช้านะครับทำยังไงให้มันแน่นแล้วมันไม่หลุดนะครับ นี่ก็คือไม้ที่จะเป็นกระดานนั่งชิงช้า ผมก็เจาะรูไว้สองด้านแบบนี้นะครับ อันนี้ปลายเชือกด้านหนึ่งเราก็ผูกไว้ด้านบนแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งเราก็เหลือไว้ยาวพอประมาณนะครับ อันนี้ก็สอดเชือกลงไปด้านนี้ครับ รูข้างบนนะครับ เจาะรูเล็กไปหน่อย ปึ๊บ เชือกก็จะเข้ามาอยู่ในประมาณ ประมาณนี้นะครับ แล้วอีกปลายอีกเส้นหนึ่งก็สอดรอดข้างล่างนะครับ สอดรอดข้างล่างนี้ขึ้นมา เพื่อที่จะให้ปลายเชือกมันโผล่ขึ้นข้างบนนะครับ ปึ๊บ ขึ้นข้างบนแบบนี้ มันก็จะอยู่แบบนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งผมผูกไว้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเอาความสูงเท่าไหร่ แล้วก็ปรับระดับนะครับ ส่วนปลายเชือกด้านนี้นี่รอนะครับ อีกด้านหนึ่งที่เราสอดมานี้ก็ทำแบบนี้ครับ ทำให้มันเป็นแบบนี้ครับ เป็นเหมือนเลขหก แต่ว่าเลขหกกลับด้านนะครับ ปลายเชือกอีกเส้นหนึ่งก็สอดเข้ามานะครับ สอดเข้ามาปุ๊บ แล้วก็มาอ้อมด้านหลังเชือกที่เป็นเส้นหลักนี้นะครับ เส้นหลัง เส้นหลักปุ๊บ อ้อมเข้ามา โค้งอ้อมเข้ามาเพื่อที่จะมาสอดใส่รูเดิมที่เชือกเราเข้ามานี่แหละครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เรียบร้อย ได้แล้วครับ ง่ายไหมครับ ทีนี้ก็ตึงๆได้เลยนะครับ ได้ แต่ถ้าเราระดับมัน แต่ถ้าระดับมันไม่ได้เราก็ต้องทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ได้แล้วพอดีนะครับ พอดีเลย เสร็จเรียบร้อย อันนี้ก็จะแน่น ส่วนปลายเชือกอีกด้านหนึ่งก็จะเหลือออกมาแบบนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะครับ ทำให้เป็นเลขหกแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดเชือกเข้ามานะครับ สอดเชือกเข้ามา โค้งอ้อมเอาตรงนี้ แล้วก็สอดเข้ารูเดิมตรงนี้ครับ สอดเข้ารูเดิมตรงนี้ปึ๊บ ดึงให้แน่นครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยนะครับนั่งได้ครับ ครับผมเป็นไงบ้างครับง่ายไหมครับสำหรับการ ผูกเชือกหรือมัดเชือกชิงช้านะครับง่ายนิดเดียวนะครับลองทำดูเดี๋ยวเราจะได้เจอว่าปัญหามันคืออะไรนะครับเดี๋ยวถ้าไม่เข้าใจก็ลองมาดูคลิปหลายๆรอบอีกสักครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ครับมันเป็นเรื่องง่ายๆนะครับที่ทุกคนจะได้ ทำได้อยู่ที่บ้านนะครับ ผมเองก็ศึกษาใน YouTube นี่แหละครับเพราะว่าทำไม่เป็นก็เลยไปศึกษาค้นคว้ามาแล้วก็เอามาถ่ายทอดต่ออีกครั้งหนึ่งต้องขอบคุณนะครับในช่อง YouTube ผมจำไม่ได้ว่าผมดูจากที่ไหนมาเพราะดูนานแล้วโอเคครับขอบคุณครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามช่อง Kru Thong-sa ครับสวัสดีครับ